ซีรีส์ Real Fake เป็น comedy action มีโรแมนติกนิดหน่อย เกี่ยวกับผู้ชายผู้หญิงสองคนจากคนละสถานะ คนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายของปลอม อีกคนหนึ่งเป็นตำรวจท่องเที่ยว มี conflict ระหว่างกัน จนนำมาซึ่งเกิดเรื่องวุ่นวายกับชีวิตของทั้งสองคนนะครับ
เป็นไร เป็นไร
โปรเจกต์ตอนแรกเนี่ยมันเริ่มต้นที่ฉีกคือสกลเตเจริญ ซึ่งพัฒนาโปรเจกต์กันมาแล้วก็ผมเป็นโปรดิวเซอร์ในการเอ๊ะเราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่นด้วย target ของความเป็นช่องวิวเองเนี่ยบอกว่ามันน่าจะมีคนดูต่างประเทศด้วย ก็เลยพยายามนั่งคิดกันแบบเอ๊ะไอความเป็นประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง ซึ่งไอความน่าสนใจมันจะต้องเป็นเรื่องที่แปลกหรือไม่ดีหรืออะไรบางอย่างเราก็หากันมาประมาณ สี่ห้า ประเด็นขึ้นมานะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับทางวิว ซึ่งกลายเป็นว่าไอ้ประเด็นเรื่องการผลิตของปลอมในบ้านเราเนี่ยการที่จะหาของแท้ของก๊อปของเทียมแท้หรืออะไรประมาณเนี้ยประเทศไทยเนี่ยมีชื่อเสียงมากเราก็เลยเอาประเด็นนี้ขึ้นมาเล่าพอมันมาทำเป็นซีรีส์มันก็เลยต้องเดินเรื่องด้วยตัวละครซึ่งตัวละครก็จะเป็นอย่างที่พี่เลียวเล่าแบบเมื่อกี้ครับ
นี่ตำรวจท่องเที่ยวจีเล่นเป็น
หมวดก๊อฟตำรวจน้ำดีครับ ผมจะไม่เคยเห็น character ไหนในซีรีส์ไทยเป็นอย่างไอ้หมวดก๊อฟเลยอะคือไอ้หมวดก๊อฟเนี่ยจะมีความ fake มาก มัน fake ด้วยความที่อยากจะถูกยอมรับจากคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นปมจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลย fake เป็นคนดีมากๆ เป็นคนที่พูดจาดีทำดีกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็เลยป้ายไปหน่อย
ตัวละครต่อมาคือตัวละครนิวเคลียร์นิวเคลียร์เล่นเป็น
เรียวค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างสู้ชีวิต เป็นคนลุยนะคะ เป็นคนปากคอเราะร้าย เป็นคนเอาตัวรอดเก่ง
ร้านกูซื้อแล้วไม่รับคืนเว้ย กูซื้อเมื่อวานวันนี้มันพังแล้วเนี่ยมึงอะไปเอาทำเสียแล้วก็มาขอกูคืนก็ได้ เสียห่าอะไรกูเดินออกไปเข็มมันก็หลุดแล้วเนี่ย กูไม่รับคืน
เป็นคนที่รักพวกพ้องค่ะ รักแบบรักน้องมากเลย เพราะว่าที่เขาทำทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อเลี้ยงน้องอีกเจ็ดคนค่ะ
คือถ้าเราคิดแบบไวๆอะครับคำว่า real fake มันก็จะคุ้นชินกับการเล่าเรื่องผ่านเส้นรักว่าสรุปว่าไอ้นี่รักฉันจริงหรือรักฉันปลอมแต่กลายเป็นว่าไอ้ตัวละครหลักเนี่ยมันมีผู้หญิงแล้วก็มีพระเอกที่มันก็มีเส้นรักจริงรักปลอมอะไรบางๆอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าพอพี่เลียวมาพัฒนาเนี่ยแกไปให้ความสำคัญกับไอ้ไอ้ความเป็น family ของเด็กเจ็ดคนนี้ต่างหากที่มันกลายเป็นความน่ารักขึ้นมาได้มันอาจจะกลายเป็นความเป็นหนังเด็กได้ความเป็น family ได้ซึ่งตอนแรกเราเจอกันหน้ากองวันแรกเลยครับจำได้การเปิดกล้องแล้วก็พี่เลียวบอกขอปรับเป็นอย่างนี้นะเปียกทุกคนก็ครับพี่
ก็ไม่รู้คนเขียนบทเขาจะโกรธหรือเปล่านะ
น่าจะโกรธ
น่าจะใช่ไหม
แก้แก้ตัวให้แก้ตัวให้เวลาทำบทมันมีน้อยพี่
อ๋อ
มันก็เป็นเสน่ห์นะผมว่าผมผมชอบการทำงานกับพี่มากเลยตรงที่ว่าไม่เคยเจอใครรื้อบทได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเท่าที่จำได้
ซึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้อยาก
เวลาเวลาเวลานักแสดงเข้ามาต้องการบีบบทใช่ไหมพี่เขาจะท่องมาเลยเรื่องว่าไม่ต้องท่องไม่ต้องท่องไปถึงเดี๋ยวพี่เลือกเปลี่ยนหมด นักแสดงก็เล่นดีอะไรนะแต่ว่ามันจำบทได้มันจำบทได้เปลี่ยนเปลี่ยน <laughs>
ใช่จะได้เห็นนักแสดงไม่มีใครท่องบทเลยไอ้ตรงเออเหมือนไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องเล่นตัด react หายไปแค่นั้นเอง
มีมือเปล่าอ่ะแล้วก็
มาอย่างนั้นตามนี้ผมเอากระเป๋าแล้วกันปุ๊บไม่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 ไปแค่นี้ตัด react หายตรงนั้นเดียว
มีคนพูดว่าอู้ทำกับพี่เดียวเหรออืมเต็มตัวอืมถ่ายกับพี่เดียวเหรออืมเดี๋ยวรู้ วันนี้รู้แล้ว
คือเวลาตัวแสดงมันเข้าฉากมานะมันทำการบ้านมาเลยมัน improvise มาคิดวิธีเล่นมาเลยแม่งดีไซน์มาถึงปุ๊บ ไม่เอา เพราะว่าส่วนตัวมีความเชื่อว่าหนังคือสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดมันรู้ก่อนมันมี pattern การเล่นบางอย่างซึ่งแบบวิธีแก้คือเปลี่ยนบทมันอย่าให้มันรู้ตัว
ผมเดาทางไม่ออกว่าพี่เรียวเขาจะมาแนวไหน
เป็นการเขียนบทที่เรียวที่สุดเลยเพราะว่าบทที่อ่านไปจะไม่ได้ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
สมมุติว่าจะเข้าซีนเงี้ยพี่เรียวมาปุ๊บบอก blocking ว่าเดี๋ยวยืนตรงนี้นะแล้วก็บอกว่าโอเคถ้ามีคนมาขโมยของซีนเนี้ย
เป็นเรียวเรียวจะพูดว่าไงกลายเป็นเราเป็นหนึ่งในคนเขียนบทอะ
เป็น dialogue ที่อยู่กับสถานการณ์มากๆโดยผ่านจากอารมณ์ของตัวละครมากๆอะไรเงี้ยผมว่านี่คือความพิเศษ
คุณผู้ชมก็จะได้ดูอะไรที่มันแบบสดมากจริงๆค่ะ
การที่ได้พี่เลียวที่เป็นผู้กำกับหนังมาทำซีรีส์เป็นเรื่องแรกอะครับรู้สึกว่าวิธีคิดพี่เขาคือแบบเฮ้ยทำไมพี่เขาเล่นคิดจะตัดแบบหนังโยกทุกอย่างได้ไปเลยทั้งๆที่มันมีบทค้างอยู่สิบสองตอนแล้วมีความรู้สึกว่าทำไมวิธีพี่เขาแบบอวองการ์ดโคตรล้ำไปหมดเลยมิน่าพี่เขาเลยเป็นอย่างนี้ <laughs> คือทุกอย่างแบบทำอย่างนี้ได้เราก็รู้สึกว่ามัน make sense ได้มาตรฐาน standard อย่างตัด trailer กันก็คือได้ sense มาตรฐานแหละแต่พอแกดูเสร็จ เฮ้ยมีอะไรอีกปะมีอย่างอื่นอีกไหม
สิ่งที่ประทับใจแล้วผมชอบในเรื่อง Real Fake ก็คือกิมมิคต่างๆในเรื่อง Real Fake ที่ใส่เข้ามาไม่ว่าจะเล็กหรือจะน้อยหรือจะมากอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีกิมมิคของสังคมไทยอยู่ตรงนี้ผมชอบเพราะว่ามันก็มีไม่กี่เรื่องที่มันใส่เข้ามาได้เยอะขนาดนี้แล้วก็ดำเนินเรื่องไปพร้อมกัน
Real Fake ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันขมวดเป็นสิ่งเดียวก็คือเรื่องของตัวตนข้างในของทุกตัวละครเนี่ยช่วงแรกๆผมเชื่อว่าคนดูจะเห็นความ fake จากเปลือกก่อนแต่พอดูไปเรื่อยๆอ่ะตัวละครทุกตัวจะเริ่มไปค้นพบว่าข้างในฉันแม่งเป็นแบบนี้ว่ะ
ตอนที่เล่นเป็นวงวีเองก็รู้สึกว่าบางสิ่งที่เขาทำอ่ะมันก็ไม่ถูกต้องเพราะว่าเอาจริงๆการที่เราเลี้ยงน้องน้องก็เหมือนเป็นผ้าขาวอะค่ะแล้วเราทำเป็นตัวอย่างให้ดูอย่างเงี้ยว่าเนี่ยเราจะหลอกขายอันนี้นะอันเนี้ยทองปลอมแต่เอาไปขายแพงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมันก็ทำให้เด็กสามารถแบบก๊อปปี้เราไปโดยที่ตัวเด็กเองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำก็อยากจะแก้ไขว่าคนเป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องๆแล้วก็กับเด็กๆเนี่ยค่ะ
อันนี้ของแท้ไหม
มิลเลอร์เทียมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
How much?
ห้าร้อย
Original five hundred baht. 태국어 사랑해.
ถ้าส่วนตัวผมอยากให้ดูจีกับนิวเคลียร์ครับผมรู้สึกว่าการจับคู่กันคู่นี้แล้วเออมันน่ารักดีพล็อตมันอาจจะไม่ได้ใหม่แล้วก็ว้าวมากนักแต่ว่าน่าจะไม่ธรรมดาสำหรับถ้าเปรียบเทียบกับซีรีส์ไทยเรื่องอื่นๆนะครับ
การเล่าเสียดสีบางอย่างในมุมที่น่าจะตลกขบขันก็น่าจะได้เสียงหัวเราะเนาะถ้าดูของเรา
อ่าต้อง ต้องขำต้องขำคือไม่ไม่ฝากไม่อะไรก็ ดูอ่ะ
เอาจริงๆเลยนะ เนี่ยพอผมพูดอย่างเงี้ยใครก็แล้วแต่ที่พูดว่าเอาจริงๆเลยนะมันจะดูไม่จริงจังทันทีแต่เอาจริงๆเลยนะครับคือมันสนุกมาก
ก็จะสวมบทแม่ค้าขายของปลอมนะคะ คุณลูกค้าคะซีรีส์เรื่อง Real Fake โคตรปลอมคือมันโคตรดีดีมากๆหาที่ไหนดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะถึงแม้จะชื่อเรื่องว่าโคตรปลอมนะคะแต่จะบอกว่าโคตรสนุกโคตรจริงคือใครไม่ดูนี่พลาดมากเลยนะคะคุณลูกค้าดูได้ที่วิวเท่านั้นนะคะ
โปรดระวัง
ผมหมวดก๊อฟครับเราจะพยายามอย่างยิ่งฮะที่จะทำให้ตลาดสามล้อเป็นตลาดที่ปราศจากของที่ผิดลิขสิทธิ์ครับ
เนี่ยคือสร้างภาพ
สิ่งที่เหนือกว่าตำรวจคือพวกรู้ทันตำรวจ สวยแสบแซ่บ
เงินสี่เท่าของหนูอะเสี่ย
พร้อมลูกสมุน ซีรีส์ comedy action โรแมนติกนิดหน่อย Real Fake โคตรปลอม